Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์สิริมาศเกษม
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ผมเองได้รับ เขาเรียกว่าคำถาม แล้วก็ได้รับโจทย์จากหลายๆคน มาเยอะแยะมากมายต่างๆนานาเลยนะฮะแต่ว่า ทุกๆคำถาม ทุกๆโจทย์ที่ได้รับมาเนี่ยมันพุ่งไปยังคำตอบเดียวกันหมดเลยนะฮะ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของ EP นี้นะฮะที่เป็น EP ที่ผมคิดว่าอยากจะมาพูดถึง คือเรียกว่าขอแค่10นาทีนะฮะแล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นคำตอบของแทบจะหลายๆอย่างที่คุณมีอยู่ในหัวคุณณตอนนี้ เลยก็เป็นได้นะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Call นะครับ EP ที่ 48 แล้วนะครับ อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษมครับ CEO บริษัท RGB 72 และผู้จัดงาน Creative Talk Conference นะครับ เอาเข้าจริงคือช่วงนี้ผมอย่างที่บอกนะครับ มีคนมาเชิญให้ผมไปบรรยายนะครับแล้วก็หัวข้อก็คือ จะ ทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็ต้องบอกว่าโดยส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จแบบ อะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะแต่ก็พอจะมี learning อยู่บ้างนะครับ เราก็คิดไปว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปบรรยายอะไรดีนะก็มาคิดว่าเอ๊ะเราจะต้องพูดถึงแบบการหา passion ไหมบางสำนักก็บอกว่าไม่ต้องหาแล้วเดี๋ยวนี้ passion ไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ๊ะเราต้องก่อนจะทำธุรกิจต้องศึกษาคู่แข่งไหมศึกษาตลาดนู่นนี่นั่นนะครับก็แบบมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับที่เป็นหัวข้อได้ มาถึงวันก่อนที่ไปบรรยายเรื่อง storytelling นะครับก็แบบเป็น ข้อคิดใช่ไหมว่าแบบมีเทคนิคว่าการจะทำ storytelling มีกี่ข้ออะไรบ้างก็ตาม EP 2 EP ก่อนหน้านี้ที่เพิ่งพูดไปนะครับ แล้วก็มาเจอน้องที่รู้จักอีกนะครับก็มาบอกพี่เก่งช่วงนี้หมดไฟจังเลยนู่นนี่นั้นจะทำยังไงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาเจอคนใกล้ๆตัวอีกที่บอกว่า อยากจะลองทำนู่นนี่นั่นไม่รู้ว่ามันจะทำแล้วมันจะ work ไหมไม่รู้ว่ามันจะทำแล้วจะดีหรือเปล่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญคือเมื่อเช้านี้ก็มาฟังพอดแคสต์นะครับของ HBR Podcast นะครับ เขาก็มาพูดถึงครับเรื่องของว่าทำไมคนบางคนเนี่ยมันถึงแบบ แม้จะเรียนเก่งแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วทำไมบางคนมันถึงแบบว่าประสบความสำเร็จได้อยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ขอเข้าแบบทฤษฎีนิดๆก่อนที่จะไปถึง1คำตอบเดียวที่กำลังจะบอกนะครับ เขาบอกว่ามนุษย์เราครับมันจะมีอยู่คนที่มีความคิดนะครับมี mindset อยู่2ประเภทนะครับอันแรกเขาเรียกว่า fixed mindset นะครับอีกอันนึง เขาเรียกว่าเป็น growth mindset นะครับ fixed ก็แบบ fixed นะครับ แล้วก็ growth นะครับที่แปลว่าเติบโตก็คือ growth นะครับ mindset นะครับเป็นยังไงครับ fixed mindset เขาบอกว่า fixed mindset ก็คือคนที่แบบว่ามีความคิดที่แบบว่ายึดติดอยู่กับบางอย่างนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว นะครับเช่น คนที่เคยเรียนเก่งเคยได้เกียรตินิยมนะครับเคยประสบความสำเร็จเคยได้รางวัลอะไรมาก่อนนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็น หัวหน้าระดับซีเนียร์นู่นนี่นั้นอะไรเงี้ยนะครับหรือคนที่อายุมากก็แล้วแต่นะครับคนพวกนี้เนี่ยจะมี fixed mindset ส่วนมากนะครับก็คือเป็นเพราะว่ามีพวกรางวัลหรือ reward อะไรพวกนี้ที่มันมาค้ำคอเราอยู่แล้วทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆไม่กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆแล้วมันก็ทำให้เรา fail นะครับทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในอะไรสักอย่างเดียวเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้พ่อแม่เลี้ยงดูลูกเนี่ยนะครับก็โฟกัสไปที่ความสำเร็จของเด็กนะครับเวลาเด็กทำอะไรสำเร็จนู่นนี่นั่นไปเนี่ยก็ได้รางวัลได้อะไรเงี้ยเราก็ ยินดีกับเขานะครับเชิดชูเขาแล้วก็ ดีใจไปกับเขาแบบให้รางวัลเขาเยอะมากจนเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะพลาดอีกแล้วครั้งหน้าเขาต้องไม่พลาดเขาต้องเก่งกว่านี้และบางครั้งเนี่ยอะไรพวกนี้มันทำให้เกิด mindset ที่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะทำแล้วก็กลัวที่จะทำงานครั้งต่อๆไปนะครับแต่ในขณะเดียวกันครับตรงกันข้ามครับคนที่มี growth mindset นะครับ growth mindset ก็คือคนที่มีจิตใจมีความคิดว่า ฉันอยากจะเติบโตฉันอยากจะลุยไปข้างหน้าฉัน ค้นหา challenge หรือความท้าทายอยู่ตลอดเวลาแน่นอนว่าฉันไม่กลัวที่จะ fail ฉันไม่กลัวที่จะแพ้นะครับดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มักจะประสบความสำเร็จ อยู่เรื่อยๆนะครับ คำถามคือเอาแล้วเขาไม่ fail บ้างเลยเหรอ fail ครับ คือคนที่ fail เนี่ยก็คนที่ได้ลองทำเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่เคย fail ถูกไหมแต่ว่า ถ้าเขาได้ทำ เขาก็จะมีโอกาสทั้ง fail แล้วก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณไม่ได้เริ่มทำเลยคุณไม่ได้กลัวเนี่ยแน่นอนคุณไม่ fail นะครับแล้วคุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับอย่างที่เขาบอกแหละว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มทำคุณก็ fail เรียบร้อยเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอคนที่มันมี growth mindset กับ fixed mindset เนี่ยมันเป็น2แบบนี้มันก็เลยแบ่งแยกคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในอะไรสักอย่างเลยอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอฟัง HBR เนี่ย เสร็จแล้วก็มาคิดว่ามันก็ยังพุ่งไปยังคำตอบเดิมคำตอบเดียวของผมอยู่คำตอบนั้นคืออะไรครับ คำตอบนั้นก็คือคำว่า just do it ครับ ทำมันฮะ บางทีเราแบบว่าเอ้ยฉันทำธุรกิจนี้จะประสบความสำเร็จไหมฉันจะลองทำนู่นนี่นั่นจะ work ไหมจะดีหรือเปล่านะครับ ช่างมันครับทำไปเลยครับอยากรู้ก็ทำไปเลยครับอย่างที่ผมเคยเล่ามาเป็นล้านล้านครั้งนะครับว่า จุดกำเนิดของ Creative Talk เนี่ยมันก็เกิดมาจากการที่ผมอะ ไม่แน่ใจว่าผมจะทำดีไหมทำจัดงานแบบนี้จะมีคนมาฟังหรือเปล่าจะมีใครเป็น speaker ให้เราบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมก็ไปปรึกษาพี่ป้อมภาวุธแล้วพี่ป้อมก็พูดกับผมมาแค่คำเดียวเลยบอกว่า ทำเลย นะครับแค่นี้แล้วผมบอก แค่นี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยนะฮะตอนนั้นคิดในใจนะว่าพี่ป้อมให้คำปรึกษาแค่นี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ทำนะพอทำแล้วเราก็ได้เรียนรู้ครับเมื่อคุณได้ทำคุณจะได้เรียนรู้คุณจะได้เรียนรู้ว่านี่มันใช่ไหมทางนี้ มันผิดไหมมันถูกหรือเปล่ามีอะไรที่เราทำผิดพลาดบ้างมีอะไรที่มันไม่ work บ้างหรือจริงๆแล้วสิ่งที่เรา ลังเลมาตลอด 3-4 ปีพอเราได้ทำแล้วเฮ้ยรู้งี้กูน่าจะทำตั้งแต่4ปีที่แล้ว ดังนั้นครับคำตอบทั้งหมดมันอยู่ที่แค่ว่าทำ ขอให้ทำนะครับ โอเคแต่ทีนี้อย่าเพิ่งผลีผลามฟังให้จบก่อนนะครับคุณอาจจะบอกว่า ตอนนี้อาจจะมีคนอยู่2ประเภทนะประเภทแรกคือโอเคฉันปิดพอดแคสต์ฉันไปเลยดีกว่าทำเลยนะไก่ประเภทหนึ่งบอกโอ้พี่เก่งก็คิดได้อย่างเงี้ย พูดได้นี่ทำจริงมันยากนะเอางี้ผมขอมีหลักการอีกสักนิดนึงแล้วกันจริงๆไม่อยากจะมีหลักการอะไรมากแต่มีสักนิดนึง ก่อนจะทำ ขอให้คิดถึง worst case scenario นะครับขอให้คิดถึงสิ่งร้ายๆที่คิดว่ามันจะร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น จากการกระทำของเราในครั้งนี้ดูซิว่าอะไรที่มันจะร้ายที่สุดร้ายแรงที่สุดที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณทำสิ่งนี้ นะครับ ถ้ามันความร้ายแรงของมันแค่เสียเงินไม่กี่บาท เสียเวลาไม่นาน หรืออาจจะเสียเวลานานก็ได้แต่มันไม่กระทบอะไรกับ การงานในปัจจุบันไม่ได้กระทบกับเวลาของครอบครัวหรือเวลาที่เราใช้อะไรสำคัญไปนะครับอาจจะกระทบกับแค่เวลาในการดู Netflix อะไรเงี้ยก็ทำเลย นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์แล้วผลร้ายที่จะเกิดเนี่ย มันกลายเป็นผลร้ายแบบประมาณว่า มีผลกระทบกับการเงินภายในครอบครัวมีผลกระทบกับ อนาคตของบริษัทและอีกประมาณ50ชีวิตที่อยู่ข้างล่างเราอะไรประมาณนี้ผมว่าอันนั้นเราอาจจะต้องคิดให้ลึกขึ้นนะคุณก็ไปรื้อตำรามาเถอะผมรู้อยู่แล้วว่า พวกเราทุกคนนะเดี๋ยวนี้โอ้โหมีตำราเยอะมากนะครับทั้งแบบ business canvas เรียนรู้เรื่อง customer journey อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหลายสูตรมากไปหมดการจัดเวลาอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลยสำคัญคือเราไม่ทำ นะครับคุณเรียนรู้วิธีการจัดเวลาวิธีการ manage ตัวเองวิธีการทำยังไงที่จะ improve ตัวเองให้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ทำคุณเรียนรู้วิธีการว่าถ้าคุณจะทำ business ให้ safe คุณต้องทำแบบพวก business model รู้จัก customer journey segment อะไร whatever นะครับเยอะแยะมากมายแต่คุณไม่ทำนะครับดังนั้นสำคัญเลยคือทำนะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำอะไรไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์เอ๊ะฉันจะไปลอกคนอื่นหรือเปล่านะคนอื่นจะว่าเราไหมเนาะนะครับช่างมันนะฮะทำครับ ขอให้ทำครับ just do it นะครับ เสริมแค่นิดเดียวก็คือว่าก่อนทำ คิดถึง worst case scenario ดูซิว่าสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คืออะไร ถ้ามันไม่แย่มากทำไปเลยครับเต็มที่ก็แค่เสียเวลาดู Netflix เต็มที่ก็แค่เสียเงินไม่กี่พันบาทพอดแคสต์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมทำเนี่ยก็ ไม่ได้กะว่าจะมีคนฟังมากมายเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมีคนฟังหรือเปล่านะ แล้วก็ตอนแรกๆก็งกเพราะว่าอย่างที่ ใครติดตาม EP แรกๆจะเห็นว่าผมอัดเสียงพอดแคสต์ในรถยนต์นะ ตอนนี้เริ่มไฮโซมีไมโครโฟนมีนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าเราจะไม่รู้เลยว่าการอัดพอดแคสต์เนี่ยมันเป็นยังไงมันต้องใช้ไมโครโฟนแบบไหนตอนนี้เราก็ต้องใช้ iPad ในการอัดอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไม่รู้เลย ถ้าเราไม่ได้เริ่มนะครับผมไม่รู้หรอกว่าจะมีคนดูคนฟังหรือเปล่าแต่พอเราเริ่มทำเฮ้ยมีคนฟังว่ะนะครับปัจจุบันนี้คนฟังพอดแคสต์ก็อยู่ประมาณ 1,000 คนนะครับต่อ EP ซึ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าเทียบกับ เจ้าใหญ่ๆก็ทำกันนะครับก็เขาก็เป็นหมื่นคนฟังนะใช่ไหมเราก็แค่พันแต่ก็แอบคิดนะเฮ้ยมีคนตั้ง 1,000 คนฟังเราเลยเหรอเนี่ยมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ทำมาเลยครับคิดว่าอยากทำอะไรก็ทำนะครับดังนั้น EP นี้ไม่มีอะไรมากฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าเป็น EP ที่ไร้สาระมากไม่มีสาระอะไรไม่มีทฤษฎีอะไรมาครอบไม่มีอะไรเลย มันไม่มีจริงๆครับเพราะว่า สิ่งที่คุณควรจะทำมากที่สุดนะตอนนี้ก็คือ คิดถึงสิ่งที่คุณอยากทำนะครับแล้วคุณลังเลมันมาอยู่ตั้งนาน นะครับ2คือคุณก็ไปคิดถึง worst case scenario ถ้ามันไม่ได้แย่มากนะครับ3ก็คือ just do it ทำมันครับ แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง1เดือน2เดือน3เดือนถัดมา work ไม่ work fail ไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ เก่งสิทธิพงศ์นะครับ GENGSITTIPONG นะครับแอดมาได้เลยนะครับหรือ follow ก็ได้นะครับแล้วก็ทักมาตรง inbox เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับเพราะว่า ถ้าบางคนแบบ คือคนก็ทักมาเรื่อยๆนะครับผมก็เลือกแล้วก็ดูนะครับถ้าเกิดว่ามี progress ยังไงอัปเดตให้ฟังกันบ้างอยากรู้นะครับแล้วมาดูกันว่าหลังจากที่คุณ just do it แล้วเนี่ย มัน work หรือไม่ work ยังไง เปลี่ยนชีวิตคุณไหม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ
Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์สิริมาศเกษม